แนวระดับนะครับ ตัวอย่างข้อสอบคัดมาจากมขนะครับ ทุกข้อเลย นะครับ มันง่ายเนาะเพราะฉะนั้นไปเจอข้อสอบก็อย่าให้พลาดนะครับ โอเค ข้อที่1ครับ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่จากตำแหน่ง x บวก1วาดก่อนเนาะวาด เส้นจำนวนขึ้นมานะครับ บวก1อันนี้เป็นบวก1เนาะ บวก1นะครับ ไปทางซ้ายจนถึงตำแหน่งลบ3ลบ3แสดงว่าตอนนี้เคลื่อนที่จากบวก1มาลบ3เนี่ยกี่หน่วยครับ กี่หน่วยเนี่ย S1 คือกี่หน่วยครับ4หน่วยเนาะ ทันไหมครับ จากบวก1ไปหาลบ3 4หน่วยเนาะ ใครไม่เข้าใจครับ1ไป0 0ไปลบ1 1ไปลบ2 2ลบ3ก็4หน่วยเนาะต่อไปใช้เวลาเท่าไหร่4ครับ t1 เท่ากับ4วิ ไม่4วินะครับหลังจากนั้นเคลื่อนที่ไปทางขวา จนถึงตำแหน่ง x 1กลับมาที่ x เป็นลบ1ครับ ใช้เวลาอีก s 2กี่หน่วย s 2กี่หน่วยครับ2หน่วยเวลาเท่าไหร่2วินะครับจงหาอัตราเร็วทีนี้ อันเร็วๆนี่ มันจะมีอยู่2เร็วใช่ไหมครับ ก็คือความเร็ว ใช่ไหมครับกับ อัตรา เร็วมี2อัน วิธีการหาก็หาคนละแบบใช่ไหมครับ ความเร็วเอาระยะทางหรือการกระจัดมาคิดครับ
ความเร็ว ความเร็วใช่
นี่แหละมองนิดหน่อยเลี่ยนพิษไรอ่ะ ความเร็วใช้การกระจัดหรือระยะทางมาคิดครับ นี่คือจุดที่นักเรียนผิดครับ ใช้การกระจัดนะครับ หารด้วยเวลาครับ ส่วนอัตราเร็วใช้ ระยะทางหารด้วย เวลา ระยะทางสูตรอาจารย์ จำแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนนะครับดูนะ
ระยะทาง
ความจัดอัดทางนะครับ ความจัดอัดทางหมายความว่าความเร็วใช้การกระจัดมาคิด อัตราเร็วใช้ระยะทางมาคิดอาจารย์จำแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนนะครับความจัดอัดทาง โอเคนะครับ ทีนี้ข้อนี้เขาถามอัตราเร็วครับ ถ้าอัตราเร็วต้องคิดทิศทางด้วยไหม ไม่เพราะเราคิดแค่ระยะทางใช่ไหมครับระยะทางคือแนวการเคลื่อนที่จริงที่วัตถุเคลื่อนที่การกระจัดคือระยะห่างจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายเป็นแนวเส้นตรงนะครับนั่นคือการกระจัดกับระยะทางทีนี้ข้อนี้ถาม อัตราเร็วครับดังนั้นเราใช้ระยะทางมาคิดระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ ดังนั้น v อัตราเร็ว ถ้า v เวกเตอร์คือ อันนี้ v ใช่ไหมครับอันนี้คือ v เวกเตอร์ อันนี้ s เวกเตอร์อันนี้ s ธรรมดานะครับ กันนะครับ วันอัตราเร็ว แล้วก็ใช้ระยะทางธรรมดาระยะทางที่เท่าไหร่ s 2อันรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ6ครับ จากสูตรไหน s เท่ากับ v t แสดงว่า v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหมครับ s ก็คือ s ทั้งหมดที่เคลื่อนที่ได้คือเท่าไหร่กี่เมตร กี่หน่วยกี่หน่วย4บวก2ใช่ไหมครับหารด้วยเวลาก็คือ4บวก2อีกก็เป็น6ส่วน6เท่ากับ1ครับตอบ นะครับถ้าเฉลี่ยหมายถึงคิดรวมก่อนแล้วค่อยเฉลี่ย ไม่ใช่ว่าเอามาบวกกันหาร2นะครับ คิดทั้งหมด คิดทั้งหมด นะครับนี่คือคำว่าเฉลี่ยหมายถึงคิดทั้งหมดนะ ไม่ใช่ว่าเอาบวกกันหาร2ถ้ามีอัตราเร็ว3อันก็จับมาบวกกัน3หาร3อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผิดนะ เฉลี่ยหมายถึงทั้งหมดจำไว้นะครับ
พันยืนยาว
ต่อไปครับ ข้อนี้ทันไหม ทันเนาะต่อมาข้อที่2ครับ ชายคนหนึ่งวิ่งรอบสนาม3รอบรอบละ300เมตร รอบ1 2 3ใช้เวลา3 4 5ตามลำดับ จงหาความเร็วเฉลี่ยของชายคนนี้ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณเลยครับ ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณเลย ความเร็วเราใช้อะไรมาคิดครับ ใช้ s vector ใช่ไหมใช้การกระจัดซึ่งถ้ามันรอบพอดีเป๊ะ จุดแรกกับจุดสุดท้ายมันอยู่จุดเดียวกันครับ s เป็น0การกระจัดเป็น0ครับตอบครับ
รู้ว่ามันเป็นศูนย์แต่บอกว่าวิ่งรอบแล้ว
เพราะว่า ความเร็วใช้การกระจัดมาคิดใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้ามันรอบพอดีเป๊ะมันมีระยะห่างระหว่างจุดเริ่มต้นไหม ไม่มีครับเพราะไม่มีระยะห่างก็เป็นศูนย์ครับ เพราะถ้าเป็นศูนย์การกระจัดเป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์ส่วนเวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็เป็นศูนย์เหมือนเดิม ถ้าเป็นครึ่งหนึ่งก็คิด ถ้าเป็นครึ่งหนึ่งก็คิดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ โทษทีอะไรการกระจัดคิดเส้นผ่าศูนย์กลางระยะทางก็คิดครึ่งวงกลม นะครับ โอเคนะครับง่ายๆเนาะ ไม่มีอะไรเลยง่ายนิดเดียวนะครับ กราฟครับข้อนี้ กราฟด้านล่างแสดงตำแหน่งของวัตถุที่เวลาต่างๆวัตถุนี้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงในแนวราบจากกราฟจงหาความเร็วความเร็วใช้อะไรคิด การกระจัดมาคิดช่วงเวลา3 ถึง 8ถ้าเจอกราฟแบบนี้ นะครับให้เราดูแกนก่อนครับแกนเป็นอะไรครับ อันนี้คือ s ใช่ไหมครับกับ t ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยความชันมันจะเป็นความชัน ความชันหาจาก y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1ใช่หรือไม่ ความชันครับ เพราะฉะนั้นความชันมันก็คือรูปของการหารใช่ไหมครับ การหารสูตรของเราคืออะไรนะที่มีการหารได้ v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยความชันเนี่ยเป็นอะไรครับ ความชันเป็นอะไร เป็น v ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ความชันคือ v เพราะความชันหาจากการหาร ซึ่งเมื่อเราเอาแกน y หารด้วยเอาค่าของ y หารด้วยค่าของ x เราจะได้ความชันออกมา ซึ่งความชันนั้นตามสูตรหาความสัมพันธ์ของ VST มันคือความเร็ว ถูกต้องไหมครับ นี่ความชัน เพราะความชันหาจากการหารใช่ไหมเนี่ยการหาร ไอ้นี่ก็หารครับ แสดงว่าความชันไอ้นี่คือ v ด้วย เขาถามอะไรข้อนี้ หาความเร็วในทีที่3ถึง8ครับ ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ขีดเส้นมาเลยครับ จุดนี้คืออะไรครับ x เป็น 3 y เป็น 50 ตรงนี้เท่าไหร่ครับ x เป็น 8 y เป็นลบ 30 ครับ ความชันคืออัตราเร็วและความเร็วใช่ไหมครับ หรือความเร็วนั่นเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยแทนค่าเลยครับ ความชันเท่ากับ v ใช่ไหมครับ v เท่ากับ y 2คือลบ 30 y 1คือ 50 ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ x y เนาะ x 1 y 1ตรงนี้คือ x 2 y 2เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ความสัมพันธ์หาความชัน y 1คือผิด y 2 y 2คือลบ 30 y 1คือ 50 หารด้วย x 2คือ 8 x 1คือ 3 ก็คือลบ 80 หารด้วย 5 เท่ากับลบ 16 ใช่ไหมครับ ลบ 16 คำว่าลบหมายความว่ามันมีการกระจัดที่เป็นลบถูกต้องหรือไม่ ดังนั้นความเร็วมีค่าเท่าไหร่ครับ 16 เมตรต่อวินาทีในทิศทางตรงข้าม ตอบครับ ทันไหมครับ นักเรียนส่วนใหญ่จะไปหาพื้นที่ครับ พื้นที่เป็นการคูณใช่ไหม ถ้าพื้นที่เป็นการคูณมันก็คืออาจจะเป็นอะไรได้บ้าง ต้องดูที่แกนใช่ไหมครับ ส่วนพื้นที่เป็นการคูณดูที่แกนครับ พื้นที่หาจากอย่างเช่นพื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้ มันหาจาก1/2คูณสูงใช่ไหมครับ คูณ x คูณ y เพราะ x y มันคูณกันเนี่ย มันเป็นพื้นที่ มันก็อาจจะจัดรูปเป็น s เท่ากับ vt ก็ได้ ใช่ไหมครับ ทันไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคูณกันเนี่ยพื้นที่ใต้กราฟมันจะเป็นระยะทางหรือการกระจัดก็ได้แต่แกนต้องเป็นอะไรครับความเร็วกับเวลาอย่างเงี้ยครับเวลาการเทียบ รูปในกราฟ เราจะหาพื้นที่หรือเราจะหาความชันให้ดูที่แกนครับ เอาแกนเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่มี ถ้ามันอยู่รูปของเศษส่วนเราก็หาความชันความชันก็จะได้ตัวแปรที่เราจัดรูปให้เช่นอันนี้ครับ v กับ s ส่วน t มันอยู่รูปการหารก็แสดงว่าความชันคือ v แต่ถ้าเราต้องการหาพื้นที่เราก็ดูที่แกนครับแกนมันจัดรูปเป็นการคูณได้ไหม ถ้าแกนมันจัดรูปเป็นคูณได้พื้นที่ใต้กราฟคือ ส่วนที่มันหายไปในความสัมพันธ์เช่นไอ้นี่ x กับ t ก็คือ s กับ t มันมีรูปไหนที่เป็น s กับ t ได้ไหมครับ ความสัมพันธ์ v s t มีไหมไม่มีครับ เพราะถ้าต้องการหาพื้นที่กราฟต้องหาด้วยดูที่แกนใหม่ แกนต้องเป็น v กับ t เท่านั้นถึงจะหาพื้นที่ใต้กราฟเป็น s ได้อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ ข้อ4ครับ ชายคนหนึ่งวิ่งออกกำลังกายรอบสนามฟุตบอลรอบสนามฟุตบอลอีกแล้ว แต่เขามันไม่บอกว่าเป็นวงกลมวงลิบวงสี่เหลี่ยมนะเขาไม่ได้บอกเนาะ เป็นระยะทางรวมเท่ากับ400เมตร ช่วงแรกวิ่งด้วยS1 อันนี้ V1 ใช่ไหมครับ4เมตรต่อวินาทีเมื่อวิ่งครบ2รอบ เขารู้สึกเหนื่อย เขารู้สึกเหนื่อยจึงเดินด้วยอัตราเร็ว V2 นะครับอีก1รอบแสดงว่า S2 เท่าไหร่ครับ400ใช่ไหมครับ จงหาเฉลี่ยคำว่าเฉลี่ยอาจารย์บอกแล้วเมื่อกี้ หลายคนจะเอาตัวเลขมาบวกกันหาร2ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ อันแรกเป็นเท่าไหร่นะ4อันที่2เป็น1บางคนเข้าใจผิดว่าอัตราเร็วเฉลี่ยเอา4บวก1บวกหาร2เป็น 2.5 ไม่ใช่ครับ ผิดนะครับ คำว่าเฉลี่ยต้องคิดรวมครับ คิดรวมนะคิดรวมนะครับ เฉลี่ยคือคิดรวม ตอนนี้ ระยะทางทั้งหมดเนี่ย กี่เมตรครับ ใช่เหรอ ไอ้นี่2รอบครับ เพราะฉะนั้น S1 เท่ากับ800 S2 เท่ากับ400ดังนั้น S รวม เท่ากับ 1,200 ใช่ไหมครับเวลาครับทีนี้ T1 เท่าไหร่ครับ T1 เท่าไหร่ ไม่รู้ไงต้องหาใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ V เท่ากับ S ส่วน T เพราะฉะนั้น V T เท่ากับเท่าไหร่ครับ S ส่วน V S1 ก็คือ เท่าไหร่800 v 1เท่าไหร่ครับ4แสดงว่า t 1เป็น200ครับ t 2ล่ะ s 2หารด้วย v 2ครับ s 2คือเท่าไหร่ครับ400 v 2คือ1ใช่ไหมครับเพราะนี้เป็น400ครับ แสดงว่า t รวมเท่าไหร่ครับ200บวก400เท่ากับ600ครับดังนั้นค่อยไปหาเฉลี่ยครับ เพราะฉะนั้น v เฉลี่ยเท่ากับ ระยะทางทั้งหมดคือ 1,200 หารด้วย เวลาทั้งหมดคือ600ครับตอบครับ2ครับ เฉลี่ยคือคิดรวมทั้งหมดนะครับแล้วค่อยมาหาเด้ออย่าไปบวกกันหาร2ผิดนะครับผิดนะ หาทั้งหมดก่อนแล้วค่อยมาเฉลี่ย เนี่ยก็สอบมขง่ายไหมครับ
ง่ายแค่ตอนมีครูนี่แหละค่ะ เอาครูเข้าไปในห้องสอบเลยค่ะ
ไอ้ยะ <laughs> ก็ไม่ยากหรอกเราก็ฝึกบ่อยๆครับ
มันเป็น V 2หรือ VT นะคะ
อันไหนฮะ
ที่มันเท่ากับ V 1,200มันเป็น V
ตรงไหนที่รวมครับเท่ากับ200บวก400ตรงไหนอีก
รวมหรือ V รวมคะ V รวมหรือเปล่า
ตรงไหนครับ V รวมครับก็คือ V ชอครับ V ชอคือ V เฉลี่ย V ชอเท่ากับ 1,200 หารด้วย600ก็ถาม V เฉลี่ยใช่ไหมครับ อัตราเร็วเฉลี่ยเราเลยใช้ชอฉิงแทนคำว่าเฉลี่ย <laughs> V ชอเท่ากับ
อ๋อมันเป็นชอชิง
ครับระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดครับ concept สำคัญนะครับนักเรียนส่วนใหญ่จะ miss concept ตรงคำว่าเฉลี่ยเฉลี่ยไม่ได้เอาอัตราเร็วที่มีอยู่มาบวกกันหารตามจำนวนที่มีนะครับ ให้เราคิดรวมทั้งหมดก็คือไอเนี่ยมีระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่อันนี้ได้เวลาเท่าไหร่แล้วเอามารวมกันทั้งหมดแล้วค่อยหารทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็5นี่แนวดิ่งครับขออภัยข้ามนะครับยังไม่ได้เรียนครับ ยังอยู่ในมันอยู่ในเรื่องของชิดอันต่อไป เป็นแนวดิ่งอาจารย์อ่านอาจารย์ข้ามมาขออภัยนะ ข้อที่6ครับ อาจารย์จะเว้นไว้ให้พวกเราทำสัก2ข้อนะอาจารย์จะทำให้ดูสัก5ข้อ ข้อที่6ครับชายคนหนึ่งวิ่งออกกำลังกายด้วยความเร็วคงตัว เท่านี้5 เมตรต่อวินาทีเมื่อวิ่งได้110เมตร เขารู้สึกเหนื่อยจึงเดินกลับทางเส้นทางเดิมด้วยอัตราเร็วคงตัว1เมตรต่อวินาที ข้อใดสรุปถูกต้องครับ เดี๋ยววาดรูปดูก่อนเนาะ ชายคนนี้ อ้าวเหตุการณ์ที่1ครับ V1 เขาวิ่งไปด้วยเขาวิ่งไป5เมตรต่อ วินาทีเป็นระยะทาง ตรงนี้คือ150 S1 ครับ เขาเหนื่อยเขาเลยเดินกลับมา เขาเดินกลับมา เขาเดินกลับมาด้วย V2 ครับ เท่ากับ1เมตรต่อ วินาทีเป็นระยะทาง30เมตร เขาถามว่า ข้อใดสรุปได้ถูกต้อง ข้อที่1ครับ การกระจัดมีทิศทางเดียวกันกับ S2 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ S1 เหลืออยู่ไหมครับ ถ้าเทียบกับ S2 S1 เหลือใช่ไหมครับคือสวยเป็นสีแดงมันเหลืออยู่แสดงว่าข้อนี้ผิดครับ การกระจัดต้องไปตามทิศทางที่มีมากกว่า ซึ่ง S1 มันมากกว่ามันไปทางขวามือในรูป โอเคไหมครับ เติมหัวลูกศรให้ก็ได้อ่ะเห็นไหม S1 มันมากกว่า S2 ดังนั้นทิศทางก็เลยต้องไปตาม S1 ก็คือ V1 นั่นเองทิศทางเดียวกับ V1 นะครับ ข้อ1ผิดครับ ต้องไปทาง V1 ครับ ข้อ2ครับ ความเร็วเฉลี่ยมีทิศทางเดียวกันกับ V2 ใช่ไหมครับ ความเร็ว เราเอาอะไรมาคิดครับการกระจัดหรือระยะทาง
การ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการกระจัดมันไปทาง V ไหนครับเมื่อกี้ V1 ดังนั้นความเร็วก็ต้องไปตาม V1 ด้วยเพราะว่าความเร็วเป็นโทษทีครับความเร็วเป็นการกระจัดเท่ากับ ปริมาณเวกเตอร์หารด้วยสเกลา เวกเตอร์หารด้วยสเกลาได้เวกเตอร์ซึ่งเวกเตอร์ของเรา S ในที่นี้คือไปทางทิศของ V1 เพราะฉะนั้น ก็ต้องไปทางทิศ V1 นะครับความเร็วด้วยเนาะ ต่อมาครับข้อ3ครับ ความเร่งเฉลี่ย มีทิศทางเดียวกับ V2 ใช่ไหมครับ วิธีการหาไงครับ A เท่ากับ V2 ลบ V1 ส่วน T V2 คืออะไรครับ มันมีทิศทางสวนมาเราก็เลยต้องให้เครื่องหมายเป็น ลบครับลบ1ลบด้วย V1 คือ5ใช่ไหมครับเวลาเท่าไหร่ครับ เวลาเป็นปริมาณสเกลาก็เอามารวมกันปกติเป็น ต้องสนไหม ไม่ต้องสนเวลาเนาะส่วน t ก็ได้ครับ เพราะยังไงเครื่องหมายออกมาก็ต้องเป็นลบอยู่แล้วครับ เครื่องหมายเป็นลบนั่นหมายความว่าลบนี้มีทิศทางเดียวกันกับ v 2ครับ ตอบครับ ข้อ3ทันไหมครับ
เอาเลยค่ะ
โอเคเพราะว่าปริมาณสเกลล่าเราไม่ต้องสนเครื่องหมายถูกไหมถ้าเป็นเวกเตอร์เราก็ดูเครื่องหมายความเร็วเป็นเวกเตอร์เราก็ดูที่การกระจัดเพราะการจัดเป็นเวกเตอร์นะครับ ข้อ7ให้เราทำเองนะครับ จะทำให้ดูข้อ8ครับเอากลางๆกลางๆ ข้อ9นี่ก็คุ้นๆเคยทำมาแล้ว แวบๆกับข้อที่อาจารย์เคยทำนะครับให้ดูเพราะฉะนั้นไปทำเองอาจารย์ทำให้ดูอีกข้อหนึ่งครับข้อ8 Advance หน่อย Advance นิดหน่อย เบเบครับดูนะ อ่านโจทย์ดูอ่านแล้วมึนไหม รถไฟขบวนหนึ่งแล่นออกจากสถานีด้วยความเร็วคงที่30กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากที่แล่นออกไป20นาทีนกตัวหนึ่งก็ที่เกาะอยู่ที่สถานีก็ออกบินตามรถไฟคันนั้นไปด้วยความเร็วคงที่45เมตรต่อชั่วโมงจงหาว่านกตัวนี้จะใช้เวลาบินเท่าไหร่ถึงจะทันรถไฟพอดี
ผมว่ารถไฟต้องพิจารณาตัวเองแล้ว
เราเรียนเรื่องนี้ครับไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามแหละถ้าเป็นฟิสิกส์ครับให้เราวาดรูปครับฝึกวาดรูป ถ้าวาดรูปได้ทุกอย่างก็ง่ายครับดูนะฮะ รถไฟครับ ออกจากสถานีเป็น V1 ครับ ออกไปด้วยความเร็วเท่าไหร่คงที่
30
30 กิโลเมตรต่อ ชั่วโมง แล่นออกมาได้กี่นาที
20
ตรงนี้20นาที20นาทีคือกี่ชั่วโมงครับ
0.2
ก็คือ20ส่วน60ก็คือ1ส่วน3ชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็คือ1ส่วน3ชั่วโมง หานะ ต่อมาครับ พอมาถึงตรงนี้ปั๊บนกครับ นก บิน นกบินออกไปด้วยความเร็ว45เมตร45กิโลเมตรต่อ ชั่วโมงครับ V2
ไม่เหนื่อยเลย
ต่อชั่วโมง แค่นี้ให้โจทย์มาแค่นี้ครับ จงหาว่านกตัวนี้จะใช้เวลาบินเท่าไหร่จึงจะไปถึงรถไฟหมายความว่ามันต้องมาเจอกันที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือจุด ที่ รถกับนกทันกัน จากรูปเห็นอะไรครับ เห็นระยะทางของรถไฟกับระยะทางของนกเท่ากันใช่ไหมครับ ถูกไหม ระยะทางของนกคือสีน้ำเงินนี่ โทษทีครับ เห็นไหมระยะทางมันก็ต้องเท่ากันถูกไหมครับระยะทางของนกกับระยะทางของรถไฟมันจะมีระยะทางที่เท่ากัน ทันไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เรารู้ว่า S ของนกเท่ากับ S ของรถครับ S ของนกหายังไงครับ S เท่ากับ V T ใช่ไหมครับ S เท่ากับ VT นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็แทนค่าเลยครับ V ของนกคือเท่าไหร่ครับ 45 คูณด้วย T นก ทันไหมครับ ต่อมาครับ S ของรถครับ S ของรถหาจากไหนครับ VT เหมือนกัน V ของรถเท่าไหร่ครับ 30 T ของรถล่ะทีนี้ T ของรถมันก็เกิดจากบริเวณนี้ สีน้ำเงินตรงนี้ใช้เวลาเท่ากันกับเวลาของนกบินใช่หรือไม่ ทันไหมครับ ที่เป็นสีน้ำเงินอยู่บนเส้นสีแดงนั้นมันคือเวลาเดียวกันกับเวลาของนกใช่ไหมครับ เพราะว่านกมันเริ่มบินจากตอนที่รถไฟถึงตรงนี้
อ๋อ
ทันไหมครับ เนี่ยรถไฟถึงตรงนี้ปุ๊บนกก็เริ่มบิน แล้วมาทันกันที่ปลายทางแสดงว่าสีน้ำเงินของนกกับสีน้ำเงินบนเหตุการณ์ของรถไฟมันเท่ากัน แต่รถไฟเดินทางใช้เวลาก่อนหน้านี้ไปแล้วกี่ชั่วโมงครับ
หนึ่ง
1/3 ชั่วโมง เพราะนั้นเวลาเราคูณครับเวลาก็ต้องเป็น1/3บวกกับ t ของนกครับ ทันไหมครับ ตัวนี้เข้าใจไหมครับ อีกรอบหนึ่งครับทำไมถึงใช้1/3บวก t ของนก เพราะเวลาของรถไฟเนี่ยมันเคลื่อนที่มาก่อนแล้วกี่นาที20 นาทีซึ่ง20 นาทีมันคือ1/3 ชั่วโมง แล้วนกค่อยเริ่มบิน จังหวะที่นกเริ่มบินคือจังหวะที่เป็นสีน้ำเงินบนเส้นสีแดงทันไหมครับ ซึ่งเส้นสีน้ำเงินนี้เวลามันเท่ากันกับเวลาของนกที่เริ่มจากสถานีไปที่จุดที่ทันกัน ดังนั้นเวลาของรถไฟทั้งหมดก็คือเอาเวลาของนกมารวมกับเวลาที่มันเดินทางมาก่อนหน้านี้คือ1/3 ชั่วโมง ดังนั้นก็เลยเป็นคูณกับเวลาของรถคือ1/3บวกกับ t ของนกแก้สมการธรรมดาครับ เป็น 45t เท่ากับ 10 บวก 30t ใช่ไหมครับ ก็เราเอานี้คูณเข้ามาเนาะ คูณเข้ามาตรงนี้ก็ได้ 10 ไอ้นี่คูณเข้ามาก็ได้ 30t แก้สมการง่ายนิดเดียวครับ 15t เท่ากับ 10 ครับ t เท่ากับ 10 ส่วน 15 ชั่วโมงใช่ไหมครับ หน่วยเป็นชั่วโมงเขาถามเป็นหน่วยเป็นนาทีครับทำไงทีนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีค่าเท่ากับ 10 ส่วน 15 คูณด้วย 60 ใช่ไหมครับ เพราะว่า 1 ชั่วโมงมี 60 นาที ก็เป็นเท่าไหร่ครับทีนี้ 15 1 เป็น 15 15 4 เป็น 60 ครับ ตอบครับ
นาที
อ๋อ
แบบนี้นะคะ 40หารเป็นเอ้ย จาก3
ก็15 15เกิดจากเอา30มาลบ45ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแปรเดียวกันคือ t เอาสัมประสิทธิ์มาลบกันครับก็เหลือ15นะฮะ อันนี้ก็เกิดจากอะไรนี่45ใช่ไหม45ลบ30 t ไหมครับก็ได้เป็น 15t เนาะ
ข้อต่อไปเลยค่ะ
ก็ ประมาณนี้นะครับที่อาจารย์จะสอนในวันนี้มีเท่านี้ อีก2ข้อที่เหลือให้เรียนไปทำครับ โอเคนะครับ
20 นาทีนะ